สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตให้นะครับ ในเวลา 4 โมงเย็น 19 นะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็จัดชุดผสมใหม่นะครับ เพราะว่าชุดเจ้านำโชคนี่ฟักแล้วนะครับ ได้ห้าตัวนะครับ นี่นะครับ ก็ฝนตกครับตอนนี้ วันนี้ตกทั้งวันนะครับ ได้อยู่ห้าตัวนะครับ ตอนนี้ก็จัดชุดผสมใหม่เจ้าขุนแผนครับ ที่รอคอยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดแรกของเขาครับ กับแม่สีเพลิงนะครับ เป็นหัวสาวครับ แล้วก็แม่ตัวเตี้ยอีกตัวนะครับ นั่นครับเจ้าขุนแผน ก็จะถ่ายยากหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตก ก็ให้ข้าวไก่อะไรเสร็จนะครับ ก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวถ่ายมุมนู้นให้ดูครับ นี่นะครับ จะเป็นเสียงของเจ้าขุนแผนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ